สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม ถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าปักนี้ พลังงานไพ่คู่บุญจะอ่านเรื่องราวของชาวราศีเมษลัคนาเมษ ว่าอย่างไรนะคะ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะแต่ถ้าใครทราบลัคนา หรือแม้กระทั่งที่จริงแล้วดูแบบตะวันตกก็ได้นะถ้าคิดว่าตัวเองอยู่ราศีเมษในช่วงวัน นะคะก็ยังสามารถดูได้นะคะที่จริงแล้วไม่ว่าจะอิงโหราศาสตร์หรือ เอ่อโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะเพราะว่าเราพยากรณ์จาก จากไพ่ค่ะไม่ได้อ่านจากดวง ที่คำนวณวันเดือนปีจริงๆนะคะโอเคมาดูกันนะคะพลังงานใบที่หนึ่งค่ะไพ่หมายเลขหกสิบห้านะคะรอดพ้นจากปัญหาซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวนะคะ เอ่อมันเหมือนพายุคลื่นลมแรงมาเกิดพายุนะคะแต่เหมือนมีเทวดานะคะ ช่วยเหลือท่านให้รอดพ้นจากพยันอันตราย อ่ารอดพ้นได้เวลาเจอวิกฤตปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษจะก้าวข้ามทุกปัญหา ด้วยคุณงามความดีก็ได้เทวดาถึงขึ้นปกปักรักษาขึ้นคุ้มครองดวงชะตาของท่านนะคะ โอ้จริงนะไพ่ขยายก็เป็นไพ่การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หมายเลขหกสิบเก้าค่ะสื่อถึงชาวราศีเมษอาจจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษในตัวเองนะจะรู้อะไรล่วงหน้าได้ในระดับหนึ่งเลย ยิ่งที่ ชอบปฏิบัติเนาะบางท่านนั่งสมาธิเนี่ย ยิ่งอาจจะเห็นอะไรแปลกๆก็ได้นะคะและไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะก็แปลว่ามีโชคช่วยแหละอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของการหาเงินหารายได้จะมีช่องทางดีๆเข้ามานะคะคิดว่าเออ เราจะดิวเขาจะไม่โอเคไม่อะไรเชื่อไหมอ่ะเขาเซ็นสัญญากับคุณเลยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาเงินหารายได้ ในปักนี้ชาวราศีเมษก็ก็ยังปังอยู่ดีนะคะรายได้ดีๆ เข้ามานะไม่ว่าท่านจะคอนแทคอะไรก็สำเร็จ ในตำแหน่งสหชาการสื่อสารการคอนแทคการเดินทางนะคะ เอ่อได้ไพ่ หมายเลขหกหนึ่งพื้นที่แห่งความมั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึง การเจรจาการสื่อสารการพูดคุยการดีลงาน ท่านได้ยอดได้ออเดอร์ เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยจากเรื่องของการงานการ contact ต่างๆนะคะ ไพ่ในตำแหน่งบ้านพันธุที่อยู่อาศัยนะคะ ท่านได้ไพ่ เอ่อ เขียนว่าได้อย่างเสียอย่างแต่อยู่ในตำแหน่งครอบครัวนะคะ อาจจะมองแนวเรื่องของความขัดแย้งของคนในครอบครัวก็ได้ ไพ่น่าจะแนะมันเหมือนกับบางครั้งเราก็ต้องยอมกันบ้าง ถ้าไม่มีใครยอมกันเลยเรื่องมันก็จะบานปลาย นะกลายเป็นความร้าวฉานความไม่สงบในครอบครัวเกิดขึ้น นะคะแล้วก็อาจารย์มองว่าชาวราศีเมษจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยและประนีประนอม ในกรณีที่ ญาติพี่น้อง คนในครอบครัวสังคมท่านมีประเด็นปัญหา ท่านนั่งสมาธิท่านใช้ความมีเหตุมีผล ความมีสติเข้าแก้ปัญหาแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารนะไพ่ขึ้นหมายเลขสิบหก ร่มเย็นเป็นสุขโอ้โหหกหนึ่งหนึ่งหกเบิ้ลเนาะ อ่าก็มองถึง เรื่องของเทวดาก็ได้ลูกขเทวดาปกปักรักษา ท่านจะดำเนินธุรกิจกิจการอะไรที่อยากทำนะลงมือได้เกิดความสำเร็จนะคะ ด้วยท่านมีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว ไพ่ใบนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งศัตรูหรือตำแหน่งปัญหาอุปสรรคนะคะ ศัตรูแพ้ภัยแต่อันนี้อยู่ตำแหน่งปัญหาต้องระวังสุภาพระวังอุบัติเหตุไว้นิดนึงก็ได้ อ่าต้องเช็คสภาพรถด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะก็แก้ดวงตัวเองนิดนึงก็ได้นะคะชาวเมษนะไพ่ใบนี้ บริจาคเลือดบริจาคโลงศพรับรองผ่านได้แน่นอนนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้ยังอยู่ตำแหน่ง เอ่อถึงแม้จะบอกว่าศัตรูแพ้ภัยแพ้พ่ายไปเองแต่ก็ต้องระวังช่วงนี้อาจจะโดยเฉพาะช่วง อ่าเนี้ยกลางกลาง อ่ากลางกลางเดือนสักอ่าเราถ่ายตั้งแต่หนึ่งถึง อ่าสิบห้าธันวาให้ระวังช่วง สิบห้าสิบหกนะคะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึง หมายเลขสิบหกไพ่ Tower นั่นเองนะคะก็ต้องระวังสุขภาพระวังอุบัติเหตุนิดนึง แก้ดวงเหมือนที่อาจารย์ว่าก็จะก้าวข้ามผ่านได้ทุกปัญหานะคะ ต่อไปค่ะในตำแหน่งคู่ครอง คู่ครองกรณีที่ ท่านมี คนรักอยู่แล้วจะแต่งหรือไม่แต่งตกลงปรงใจเป็นคนรักถือว่ามีคู่นะคะ ในตำแหน่งคู่หรือไพ่นี้อยู่ตำแหน่งการร่วมมือลูกค้าก็ได้โอ้โหไพ่สวยหมายเลขสามหกนะอารมณ์ดีเป็นรูปองค์พระพิฆเนศ แปลว่าคู่ครองของชาวราศีเมษคนรักของชาวเมษเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนแบบเข้ากับคนอื่นอื่นง่ายนะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ในตำแหน่งสุขภาพนะคะ หมายเลขสี่เก้าผู้กล้าหาญแต่ไพ่ขึ้นไฟลุกนะคะอันนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกับเลือด นะคะเกี่ยวข้องกับเลือดความดันไขมัน เกี่ยวข้องกับพวก รองช้ำอ่าอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเช็คสุขภาพหน่อย ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่วันนี้คุณขยันขันแข็งทำมาหากินมีความอดทนอดกลั้น นะคะคุณจะไปถึงความสำเร็จได้โดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยัง support ผลักดันหรือถ้าคุณมีธุรกิจส่วนตัว คุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเวลาเจอปัญหา คุณพร้อมที่จะสู้ลุยแล้วก็สามารถไขว่คว้าความสำเร็จเป็นของตัวเองได้นะคะ ในตำแหน่งการงานนะคะก็มองว่าท่านเป็นคนที่ มีความเพียรพยายามทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอน ทำตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ไม่ใช่แบบเป็นคนที่ โอ้โหทำใหญ่ก่อนอ่าใหญ่ก่อนมันพังแต่ถ้าเราทำเล็กๆเนี่ยมันจะค่อยๆมั่นคง แล้วพอมันมั่นคงเนี่ยมันมั่นคงจริงๆนะคะมันไม่ได้ก้าวข้ามขั้นนั่นเองไพ่ใบนี้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะ เอ่อโทษทีค่ะในตำแหน่งลาภะตำแหน่งเพื่อนฝูงก็ได้ตำแหน่งงานเสริม ท่านได้หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะคะพื้นที่แห่งความสำเร็จแสดงว่าจะมีโชคลาภลอยได้ หรือใครทำงานเพิ่มเติมงานเสริมอ่างาน ที่จะมาช่วยให้รายได้หลักมีรายได้เสริมเข้ามาก็ถือว่าดีมากๆนะคะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะโอ้โหท่านไปขอพรกับพระพิฆเนศได้นะคะ ช้างนี่เป็นสัญลักษณ์ขององค์ท่านอยู่แล้วนะคะหมายเลขหกสามอืมในในไพ่ท่าน แปลกๆนะมีหกสามสามหกเนี่ย เบิ้ลนะ เบิ้ลนะคะแล้วก็มี หมายเลขหกหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะสวยในดวงเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษปักนี้นะจะมีโชคลาภลอยได้ขอพรจากองค์ท่านได้นะคะท่านจะมีโชคลาภลอยได้กำไร มหาศาลและก็ท่านจะก้าวข้ามปัญหาเรื่อง ปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องสุขภาพก็จะแก้ไขได้นะอันนี้ก็คือพลังงานไพ่จากไพ่คู่บุญค่ะเราต่อด้วยเรื่องของความรักค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ อืมท่านได้ไพ่ดีวิลนะ หนึ่งไม้ เจ็ดดาบ ราชินีถ้วยนะคะ พลังงานไพ่บ่งบอกถึง เอ่อชาวราศีเมษเนี่ยนะคะต้องต้องการที่จะ ความหมายดีวิลมันคือ พลังงานที่แบบ เยอะมากๆนะถ้าความรักก็คือ รักแบบยึดติดผูกพันนะแล้วพร้อมที่จะ ให้ความรักกับคนรักมากๆ ทุ่มเท ให้ความจริงใจ ให้ความรักความซื่อสัตย์นะคะ ท่านจะไม่ทำอะไรที่มันเจ็ดดาบนอกลู่นอกทางไม่เป็น แต่ท่านจะฉลาดในการที่จะ ทำยังไงให้คนคนรักของตัวเองอะ เข้าใจและรักเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งมองจาก ไพ่ที่อ่านออกมาแสดงว่าปักเนี้ยชาวราศีเมษยัง ราบรื่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่านะคะ ท่านรักเขาเขาก็รักท่านแหละความหมายน่าจะออกไปในแนวนี้ และก็ยังเด่นในเรื่องของการ หาเงินหารายได้อืมจากจากความสามารถของตัวเองไพ่เจ็ดดาบคน เล็งธนูท่านมีความรู้ความสามารถนะคะ ดีวิลเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานนะคะหนึ่งไม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ถ้าความรักเขาก็จะกลับมาง้อนะคะไพ่แบบนี้ถ้ามีปัญหากันอยู่อะต่อนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะเอ่อ ไพ่ราชินี เหรียญ Judgment ถ้าความรักอาจารย์มองว่าคนคนนี้จะกลับมา ขอคืนดีแล้วก็พร้อมเสนอเงื่อนไข ต่างๆให้คุณเลือกจนคุณพอใจ ในแนวแบบ คนแล้วคนรักนะคะคนเรานี่จะตกลงปรงใจเป็นความรักมันจะต้องมีการ แสดงความจริงใจอะนะคะเพราะฉะนั้นมันน่าจะแปลว่าคุณอยากได้อะไรขอได้ นะคะเขาจะทำเพื่อคุณ เพราะเป็นช่วงที่เขามองเลยว่า ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่จะพิชิตหัวใจคุณ และอาจารย์มองไพ่เดอะซันเนี่ยเขาต้องทำให้ได้และไพ่นี้คือเหมือนการเล่นเกมแบบแย่งเก้าอี้ดนตรีอ่ะ ถามว่าท่านจะแย่งได้ไหมท่านจะได้หัวใจคนนี้มาครองไหม นะได้อย่างแน่นอนแต่ที่จริงอ่ะท่านกับเขาถ้าบางท่านคุยกันมานานมันก็แปลว่า เขายังรอท่านอยู่ ถ้าขัดแย้งงงแงงกันหันหลังจากกันไป อาจารย์มองว่าชาวเมษก็ไม่ได้คิดที่จะไปง้อหรอกแต่คนนี้จะกลับเข้ามาง้อ นะ Judgment ขอความรักกันอีกครั้งอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอดูพลังงานเขาอีกครั้งนะคะ เขาเป็นยังไงอีกนะคะไพ่ Nine of Cups เป็นภาพผู้หญิงนะ หกเหรียญอืมพลังงานน่ะอาจารย์ว่าคนคนนี้ใจดีมากพร้อมจะ support ดูแลอุ้ยพร้อมที่จะเปิดใจเลย พร้อมที่จะเปิดตัวเปิดใจประกาศข่าวดีมั่นหมายแต่งงานท่านจะได้ข่าวดีจากคนรักคนนี้อย่างแน่นอน นะคะโดยเฉพาะใครคบหากันมานานไม่ไม่เปิดตัวทักสักที เออไม่พาไป รู้จักกับครอบครัวตอนนี้ได้ละได้วันเวลาที่จะไปเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายได้ ได้ความมั่นใจนะคะในสิ่งที่ เอ่อตัวเอง ยึดมาตลอดว่า รักเดียวใจเดียว นี่แหละค่ะสิ่งที่ท่านจะได้ รับผลกลับมาอย่างดีมากๆก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูข้อความจากคนนี้ก่อนกันแล้วที่ส่งถึงคุณนะ เขาอยากบอกอะไร คนคนนี้อยากบอกอะไร ขอสามใบนะคะ เขาบอกว่า อ่า เขาว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ I would like to start over again with you อีกใบนะคะ เขาบอกว่า เขาก็อยากทบทวนนะ ทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาต้องการความชัดเจนอย่างมาก พลังงานอีกใบค่ะ ไพ่บอกว่า ฉันปรารถนาให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้เลยนะคะ I wish we could be together now เขาอยากอยู่กับคุณอยากเจอคุณตอนนี้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้างั้นมาดูคำตอบจากไพ่ Romance Angel ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่นะคะ เขาบอกว่าอยากรู้อะไรถามได้ทุกเรื่อง เปิดอกเปิดใจคุยกัน Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ อาจจะมองว่าคู่แท้เนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันได้ มีอะไรที่ชอบไม่เหมือนกันได้ โอ้โห เขาเป็นคนที่แฟร์มากๆเลย อ่า ขอพลังงานอีกสองใบ เขาบอกเลยว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เขาเชื่อในเรื่องนี้เหมือนเหมือนที่คุณเชื่อ แล้วเขาบอกเลยว่าเขาอะยอมที่จะอยู่ในแบบที่คุณต้องการได้ทุกอย่าง เขาจะให้คุณทุกอย่างค่ะ เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงความรักคนโสดของชาวราศีเมษลัคนาเมษ พลังงานไพ่ The Moon สองถ้วย อัศวินเหรียญ สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนโสดนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์มีคนทางไกลเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะคะไพ่ The Moon อาจจะเป็นสิ่งที่คนโสดก็คิดแหละว่า เออ เราจะเจอใครที่ถูกใจและรักเราจริงมีไหมอ่าทำทุกอย่างเพื่อเราทุ่มเทเพื่อเรานะคะ support ดูแลเราเป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะคิดอยู่นะคะ และปักนี้แหละที่คุณจะได้เจอค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำอืมนะคะกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ หรือธาตุอื่นๆก็ได้นะคะ ที่พลังงานไพ่เปิดขึ้นมา แต่รู้แต่ว่าคนที่จะเข้ามาคนนี้เป็นคนมีฐานะ มีความเป็นอยู่ที่ดีและที่สำคัญนะคะ เขาเป็นคนรักใครแล้วก็รักจริง หวงแหนพร้อมที่จะ support ดูแล นี่คือคนที่จะเข้ามาในปักนี้อ่ะมาดูต่อค่ะ และเข้ามาแล้วจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จริงๆไหม คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จริงๆไหมนะคะ พลังงานไพ่อัศวินดาบ พลังงานไพ่แปดเหรียญ หกเหรียญ แล้วก็ Justice แน่นอนค่ะ พลังงานไพ่บอกว่าคนคนนี้มีความแบบ ทำอะไรก็ตามเขาต้องการความรวดเร็วค่ะนะ ความรักเขาก็ต้องการพัฒนาแบบรวดเร็วและมีความมั่นคง จริงจังจริงใจนะคะ คนคนนี้ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมความถูกต้อง มันแปลว่าเปิดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาเนี่ยอ่าดูใจกับคุณสักพักก็น่าจะลงเอยแบบรวดเร็ว อ่าลงเอยแบบรวดเร็วก็คือเข้าไปถึงผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่อืมลังรอรีรออะไรมากมายว่าอุ้ยดูใจกันไปนานๆหน่อยอะไรไม่นะ อาจารย์มองเห็นไพ่ใบนี้คือความรวดเร็ว นะคะ จะเกิดแบบ รวดเร็วไม่ต้องดูใจกันนานหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลงเอยกันได้ และแบบคบหาแบบถูกต้องเกิดขึ้นซะด้วยนะคะ ขอพลังงานไพ่สรุปค่ะ ว่าคนโสดจะมีความสุขมากใช่ไหมกับคนที่เข้ามาคนนี้ หรือจะเป็นยังไงขอพลังงานไพ่สรุปนะคะ พลังงานไพ่แปดถ้วยนะคะ ถามว่ามีความสุขมากไหม ไพ่สี่ไม้เท้าขยายแปดถ้วย อาจจะมองว่าอดีตแหละ คุณเคยเจ็บปวดทรมานใจ คุณก็กังวล ว่าความรักครั้งนี้มันจะ ซ้ำรอยเดิมหรือมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ อ่าคุณก็กังวลนะอ่าสามดาบไพ่ The Star นะคะ อาจารย์มองว่าไพ่อาจจะ อ่านพลังงานเก่าๆของคนโสดที่เคยเจ็บปวดอยู่นะคะ คุณก็เลยอืมมันจะเป็นไปได้ไหมเราจะเจอรักแท้กับเขาหรือเปล่านะคะอาจารย์ขอคำตอบอีกสักสี่ใบให้คุณค่ะในสิ่งที่คุณเป็นกังวลว่าคนที่เข้ามาปัจจุบันและ อ่าจะไปต่อกันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ดูแลคุณได้ support คุณได้เหมือนที่ไพ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะมาดูกันค่ะ พลังงานไพ่ห้าถ้วยพลังงานไพ่ The Empress นะคะ คุณจะแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะมีคนที่ ที่รักคุณได้มากมายขนาดนี้พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะเวลาคุณเจอปัญหาอะไรคนคนนี้อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอยดูแลห่วงใย และ support คุณจริงๆค่ะให้คุณได้อยู่สุขสบายนะคะเป็นครอบครัวกันเลยนะคะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มอีกสองใบเลยค่ะแน่นอนค่ะในที่สุดแล้วนะคะไพ่ พลังงานเจ้าหญิงถือถ้วยนะคะ Prince of Chalice แล้วก็ Six of Swords นะ ชีวิตคุณมันถึงเวลาที่จะเดินไปข้างหน้ากับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นความรักครั้งนี้คุณจะรู้เลยว่ามันโรแมนติกมันมีความสุขเพราะเราได้เจอใครสักคนที่ดูแล เอาอกเอาใจนะคะจะไปไหนเขาก็แบบแนะนำคุณกับทุกคนที่ ที่เป็นเพื่อนเขาเป็นญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเมื่อกี้เป็นไพ่ตาช่างขึ้นมานะคะ คุณจะมีความสุขค่ะคนโสดกับคนคนนี้ที่เข้ามาในปักนี้ นะคะคุณลองดูนะคะจะเข้ามาแล้วเป็นเหมือนที่ไพ่ขึ้นไหมอาจารย์ก็หวังว่าท่านจะมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้น นะคะชีวิตท่านจะก้าวไปข้างหน้าแบบมั่นอกมั่นใจนะคะแบบที่จะมีความสุข จากพลังงานไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ โอเคค่ะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ